ยวเลย
ใช่ครับ
โอ้
มาคนเดียว
เนาะอืม
บินเดียวเลยตัวนี้
อืม
สุดยอด
ก็มันไม่ไกลเนอกจากนั่นมา
อืม
นี่จาก
ถูก
จาก
สุรินทร์ไม่ไกล
ถูกเจ็ดงวดเอ้ยถูกหกงวดติด
จากอำเภอปราสาท
ใช่ครับ
งวดนี้งวดที่เจ็ด
ครับ
ขอไว้เจ็ดงวด
ครับ
ก็แสดงว่างวดนี้
เอ้า
สุดท้ายแล้ว
พอดีเราเจองวดสุดท้ายพอดี
ครับวันนี้ก็สุดท้าย
เจอสุดท้ายพอดี
หลัง
งวดสุดท้าย
งวดสุดท้าย
จากถูกมาแล้วหกงวด
แล้วก็มาแก้ครับ
ฮะ
อ๋อ
งวดสุดท้ายก็มาแก้
ไอไอนี้มาแก้ด้วย
ครับ แก้เสร็จค่อยขอใหม่
อ๋อเดี๋ยว
อ้าว
ขอให้เข้า
ค่อยค่อย
ขอให้เข้าสาธุ
เฮ้อ
ค่อยขอ ของวดต่อไปอีกเนาะ
ครับ
มามาแก้บนก่อน
อืม อ่ะเมื่อกี้ได้ได้เลขอะไรนะ
ได้เจ็ดหนึ่งครับสองตัว
ครับ
นี่ครับ
อืม
เจ็ด
เจ็ดหนึ่งสองตัว
อ่ะ เจ็ดหนึ่งอ่ะสสสองตัว
นี่ครับ
อืมเจ็ดหนึ่งเด้อสองตัว
เจ็ดหนึ่ง อ่ะ
ครับ
แล้วก็สามตัวนี่คือ
แล้วแต่
แปด แปด
แล้วแต่
ครับ
สองเจ็ด
ครับ
เอาแต่ที่เห็นนี่คือแปด
สองแปดเจ็ดเจ็ด
อ่า
อ่า
สองแปดแล้ว
แปดสองเจ็ด
หมุน
แต่ครับ
อื
เอาเนาะ
ม
แต่ผมดีใจอยู่มันตรงกับเลขรถเลขรถหมดเลย
อ่า
อ๋อครับ
อืมทะเบียนรถก็เอ่อ
อืม
สี่หนึ่งสองเจ็ดครับ
สี่หนึ่งสองเจ็ดมาตรงกันพอดีเนาะ
ครับ
ก็คงจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในงวดเอ่อวันที่สิบหกกันยาเนาะ
ฮัลโหลครับ
ครับก็หวังไว้ครับ
นะครับ
ก็หวังไว้
หวังไว้เออ ครับผมขอบคุณ
น้อง
อ่ะ
ครับผม
น้องอะไรน้องอะไรครับ
น้องก้าว
น้องเก้าน้องเก้า
ฮะ
เก้าครับ
น้องก้าว
เก้าน้องก้าว
อ่าเดี๋ยวจากหน้อยไปก็สิเป็นน้องซิบ
บ่
อ่า
แม่น
ไม่เขามาขอโชคอยู่ที่ศาลปู่ผ่านภูวง
ใช่ครับ
แม่น
ใช่หก
ถูกมาแล้วหกงวด
หกงวด
ครับ
แม่น
น้องขอเจ็ดงวด
ครับ
ครับ
ถูกมาแล้วหกงวด
ครับ
งวดนี้เรามาเจอพอดี
เจอพอดีงวด
อ่า
เป็นงวดที่เจ็ด
สุดท้าย
งวดสุดท้ายงวดที่เจ็ด
งวดสุดท้าย
ใช่ครับ
งวดที่เจ็ดเป็นงวดสุดท้ายด้วย
ครับ
อ่า
อ่า อาจจะเป็นโชคของเราก็ได้เนาะ
รอตามดูครับ
อาจสิหมานก็ได้เด้อ
เนาะบ่แน่เด้
อ่าครับผม
อาจจะโชคน้ำเพิ่นก็ได้
ครับ ครับ
จับปิงปองสองตัวได้
เจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่ง
อืม
สามตัว
สามตัวก็แปดสองเจ็ด
ครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วแต่จะจะวินเอาเนาะ
อ่ะอ่ะ
ครับ
อ่าครับผม
จับหมุนเอาสามตัว
ครับ ขอบคุณน้องก้าวครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วเขาเราสิ
ครับขอบคุณครับ
อ้าว
กินเขาวเขา
ขอให้หมาย
บ่
มาถาม
หมานครับ
อืมอืม
เอาแล้วกินข้าวเตี๋ย
อ่าเพิ่นเพิ่นจะกินเขา
แม่น
เอาส่วนมากส่วนมากน้องก้าวนี่จะมาขออยู่นี่ประจำอะครับหรือ
รบกวนเวลาหน่อยหนึ่ง อ่ะขอบคุณน้องก้าวนะครับ
ครับขอประจำขอบ่อย
ยังไง ของบอย
ขอบ่อย พี่ๆแกรู้ครับ
บ่
เอาอาจารย์
น้อง น้องก้าวอยู่แถวไหนเนาะนี่เนาะอยู่แถวนี้ใช่ไหม
อยู่สุรินทร์ครับ
อยู่สุรินทร์อ้าว
อำเภอเมืองเลยครับตำบลนาบัว
อ้าวนี่ไงคุณสุรินทร์เขาก็อยู่สุรินทร์นั่นนี่
ขับไม่ไกล ผมไปมาตลอดครับ
นี่
ส่วนมากจะมาที่นี่
ปกติน้องก้าวเป็นคนมีเซนส์ไหมมีเซนส์แบบแบบที่จะเดินทางไปขอ
ถามว่ามีเซนส์ไหม ถ้าถ้าวันไหนเห็นเลขตัวเดิมๆบ่อยๆ
ครับ
วันนั้นวันนั้นก็จะออกไม่ว่าจะเป็นเป็นฮานอยหรือว่าเป็นลาวหรือว่าเป็นเงี้ย
อืม
ถ้ามีเซนส์
ครับ แล้วปกติปกติที่มาขอมาขอกับปู่ผานใช่ไหมครับผมหรือว่าไปตามสถานที่ต่าง
เงี้ยเห็นบ่อยๆ ส่วนส่วนมากก็ไปหลายที่อยู่ครับแต่ว่าไม่ค่อยได้
ๆอืม ไม่ค่อยได้ แต่มานี่ได้เลย
ได้ ได้ได้
ส่วนมากจะเป็น อ่ เพื่อนบ้านหรือว่าของรัฐบาลไทยครับ
เออส่วนมากผมได้ฮานอยกับลาว แต่แต่ไทยก็ได้ตอนงวดงวด
ฮานอยกับลาว
งวดที่ออกศูนย์สี่หนึ่ง CMC ได้หนึ่งสี่ครับ
อ๋อ
ครับ
แล้ววันนี้เป็นงวดที่เจ็ดที่ขอกับปูผ่าน
ครับ
เป็นงวดสุดท้าย
ครับ
อันนี้เอาไปลุ้นรัฐบาลไทยหรือว่าเพื่อนบ้านครับ
ทั้งสองครับ เพราะว่าตรงกัน
อ๋อ ทั้งสองเลย
ทั้งสองเลยครับ
ครับผม อันนี้คือน้องก้าวเรามาเจอ อ่า พอดีเลยเนาะน้อง
ถ้าถ้าเข้าจริงก็มาแก้บน รอแก้บนเลยครับ
รอแก้บนเลยเอ้า
เขาจริงก็รอแก้บนเลย
รอแก้บนทำไงเราจะถึงจะได้มานี่เออเขาอยู่เขาอยู่สุรินทร์
สุรินทร์
ครับ
ผมผมมีอยู่นะครับ
ว่ะ
มี
เพจ
เขาก็ไปหลักกิโลบ่อย
อันสุรินทร์
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ ผมก็ผ่านไปบ่อยแต่ว่าทางนั้นไม่ค่อยได้
อืม
งวดที่แล้วก็ลวงได้ศูนย์เจ็ดสองแต่ว่าก็ไม่ได้ครับ
อืม
ตอนที่อาจารย์น้อยแกมาครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวเราก็ต้องขอเบอร์น้องเขาไว้เนาะเผื่อเขาไปลงไปขอที่ไหน
อืม
หรือว่ายังไง ถ้าถูกมา
นะยืมไลน์เลย
เนาะ
ได้ครับ
อ่ะขอน้องขอไลน์เขาไว้เลย
ขอไลน์ไว้ก่อน
ครับ ขออยากสอบถามแป๊บหนึ่งเด้อกำลังกินข้าวพอดี
ครับผม
นะขอโทษด้วย
ผมเห็นอาจารย์ป้อมมาด้วยแหละ ผมก็เลยรอกินข้าวรอเลย
อ้าว ครับผม
เราจะให้อาจารย์ป้อมไปลงต้นขามแก่นขามข้างหลัง
อ๋อ
อืม ใช่ครับเป็นเป็นคำทางนู้น
อืม
ผมยังไม่เคยเห็นใครลงเหมือนกัน
น้องเก้าคนมีเซนส์นะครับ ถูกมาแล้วหกงวดซ้อน ถูกมาแล้วหกงวดซ้อนนะครับ งวดนี้
อายกับอยูสุรินทร์อยู่อำเภอศรีขอ
อ๋อครับ
ครับ เขาอยู่ในเมือง
เขาอยู่ในเมือง
เจ็ดงวดซ้อน เอ้ย
ถึงบ่
หกงวดซ้อน งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดมาเจอพอดีเลยมืดไหมนี่
นี่ผมก็ติดตามพี่อยู่
อืม อ้าว
อ๋อครับแม่น
เหรอ
ผมก็ดูอยู่นะ
อืม
อืม
เอาอย่าลืมติดตามไอ้ายพองๆเลยเด้อ
ครับ อยากติดตามครับ
ติดตามเลยเด้อในเพจใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาในเพจนี่ไอ้พองพารวยนะ
ครับ
ไหนยกสติกเกอร์มาก่อน
ครับ
มันบ่ขึ้น
เขินปะ FC นะครับ ผมเดินทางมาได้เด้อนะครับ ที่ศาลปูผ่านภูวงนะครับ ส่วนมากเพิ่นก็ให้โชคลาภนะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานการค้าการขาย ก็สามารถเดินทางมาได้เนาะ
ครับ
แล้วก็ด้านโชคลาภปู่ก็ให้โชคแม่น
ครับ
ส่วนน้องก้าวก็เดินทางมาขอได้หกงวดติด
ครับ
แต่งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ด
งวดที่เจ็ด
เจ็ดตามที่ขอไว้เจ็ดงวดครับ
ตามที่ขอไว้เจ็ดงวด อ่า ตัวไหนนะครับ ตัวเลข
มันสามตัวต้องไปดูเอาเอง ผมก็บอกไม่ถูกครับ
นะ
อันนี้แล้วแต่
นี่ไงสามตัว
มีสามตัว
อ๋อ นี่ไง
แปดสองเจ็ด
นะครับอ่าแล้วซูมนิดนึงเด้อทุกคน
น้องก้าวล้วงไห
แปดสองเจ็ดนะครับแปดสองเจ็ดเด้อ
คนจะล้วงให้ให้ให้พี่ดูหน่อยนิดหนึ่งอยากได้ตอนล้วงแต่ว่า
แปดสองเจ็ดนะครับ
แต่ว่าไม่ล้วงหรอก
อ๋อ
ผมแปดสอง
ให้ให้
ครับ
นิดขอขอเวลาสัก
แปดสองเจ็ดสองตัวก็อะไรนะ เมื่อกี้นี้สองเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
เออเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับ
สองตัว
ครับ หรือให้กินเสร็จไปเสร็จก่อน
ครับเดี๋ยว ผมอยู่นานอยู่
โอ้อยู่นานอยู่เนาะ
ครับ
กินเสร็จให้กินให้เสร็จก่อนอย่างเงี้ย
ครับผมครับ
แปดสองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนะครับสำหรับเลขของน้องก้าวเนาะลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเด้อในงวดวันที่
ครับผม
สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ไม่มีใครรู้ครับว่าจะออกเลขไหนครับนี่
ไม่มีใครรู้ อ่า
ถ้าเข้าก็คือแจ็คพอต
ถ้าเข้าคือแจ็คพอตเลยเนาะ
ครับ
ชอบก็จัดไปได้นะครับเจ็ดหนึ่งของน้องก้าว
ครับถ้าไงก็ลองดูฮานอยนะ วันนี้ก็มี
อ่า อ๋อเพื่อนบ้านเลยเนาะ
ครับ
เอาไปเพื่อนบ้านเลยนะทุกคน อ่าเจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดสองเจ็ด
ใช่ครับ
อ่า นี่
ลองดูครับ
แคปไปเลยแปดเดี๋ยวนะแปดสองเดี๋ยวถ่ายภาพก่อน โอเค ถ้าถูกมาน้องก้าวจะมาแก้บน
ครับ
อ๋อสมจะมาแก้บนแบบไหนครับ หรือว่าเอาของมาเส้นไหว้หรือว่าจะมาลำแบบไหนครับ
อืมยังยังไม่บอกได้ไหมครับรอได้ก่อน
ยังไม่บอกใช่ไหม โอเค
ถ้าถ้าเข้าแล้วเดี๋ยวติดต่อไปครับ
ครับผม อ่ะ ขอบคุณน้องก้าวมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับเฮงๆครับ
ครับผม อ่ะ ลองดูเด้อ FC ทุกคนทุกท่านแนวทาง แอดเดินทางมาเจอน้องก้าวพอดีเนาะ น้องก้าวก็ถูกมาแล้วหกงวดซ้อนนะครับ ที่ปูพานภูวงนะครับผม ใครที่จะเดินทางมาได้ก็พิมพ์เข้ามาเด้อนะครับ พิมพ์เข้าว่าปูพานนะครับ ปูพานบอพันขันครับปูพานบอพันขันสำหรับแนวทางของน้องก้าวก็คือ 827 กับ 71 827 กับ 71 นะครับผม FC ทุกคนทุกท่านนะครับอขอให้ท่านโชคดีนะครับผมในเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2567 นะครับ 827 กับ 71 นะครับ 827 กับ 71 เฮงเฮงปังปังๆ ทุกคนนะครับ ขอท่านโชคดีครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ